สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนี่ครับเป็นกรรไกรตัดเล็บของ Xiaomi นะครับ อันนี้ผมได้มาในราคา175 บาทนะครับ รวมส่งรวมอะไรแล้วนะครับ ก็เป็นชุด 5 ชิ้นนะครับ ตกอันละประมาณ 35 บาทนะครับ ถ้าถามว่ากรรไกรตัดเล็บแค่นี้ทำไมต้องถึงขั้นรีวิวนะครับ มีใครเคยใช้เหมือนกันไหมครับ เป็นกรรไกรตัดเล็บทั่วไปนะครับ ตามร้านนะครับ 20 บาท 30 บาทนะครับ นี่ครับของไม่มียี่ห้อนะครับ ก็คือของไม่มียี่ห้อเนี่ยผมก็เคยใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ใช้มาตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้นะครับ ของพวกนี้นะครับ ส่วนของ Xiaomi เนี่ยผมก็ลองซื้อมาใช้นะครับ ที่ผมลองซื้อมาใช้เพราะว่าไอ้กรรไกรพวกนี้เนี่ยครับเราใช้ไปเนี่ยบางทีตัดก็คมบ้างไม่คมบ้าง แล้วแต่อันนะครับ แล้วแต่ฟุกเจอว่าจังหวะไหนคม ซื้ออันคมมาอันไม่คมมานะครับ หรือว่าใช้ไปนานๆก็ทื่อเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตัดแล้วจะเหมือน feel เหมือนเรากัดเล็บนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดให้ดูนะครับ เล็บผมก็ยาวขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตตัดให้ดูนะครับ นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีเป็นตะไบตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ feel ตัดมันจะเหมือนแบบ เป็นหยักๆมันจะไม่คมนะครับ แบบรอยตัดขอบมันจะไม่คมนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูของ Xiaomi ก่อนนะครับ นี่ผมมาลองตัดก่อน นี่ครับของ Xiaomi นะครับ แกะกล่องนะครับ ผมแกะตูนครับ จะเป็นกล่องแพ็คมาดีอย่างนี้เลยนะครับ175 บาท หาร 5 อันก็ตกอันละประมาณ35 บาทนะครับ ส่วนนี้ก็ 20-30 บาทแล้วนะครับ ก็เพิ่มอีกหน่อยก็ได้อันนี้เป็นชุด 5 อันนะครับ แล้วก็เปิดกล่องมานะครับ สภาพมันจะเหมือนเป็นเหล็ก ที่แบบผิวมันจะด้านหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมชอบก็คือ ตรงกรรไกรเขามีที่ล็อกนะครับ ส่วนอันอื่นนะครับ เป็นเหมือนแม่เหล็กนะครับนี่ครับ มันจะดูดมันจะไม่ตกนะครับนี่ครับ ถ้าเขย่าแรงหน่อยก็ตกนะครับ แต่ว่า ก็ ปกติก็ถ้าเขย่าแรงเราจะปิดฝาใช่ไหมครับ แต่ถ้าคว่ำอย่างนี้เราก็คงไม่ได้มานั่งเขย่าอย่างนี้ให้มันตกเล่นใช่ไหมครับ นี่ครับ มันเหมือนจะมีแม่เหล็ก นะครับ นี่ครับ ใส่ไปนะครับ นี่ครับเป็นชุด 5 อันนะครับ ก็เป็นกรรไกรตัดเล็บธรรมดา เป็นแบบปากเฉียง แล้วก็เป็น กรรไกรตัดขนจมูกนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นตะไบนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นตะไบนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไม้แคะหูนะครับ นี่ครับผม ก็มีมาแค่นี้เลยนะครับ ไม่มีผ้าสำหรับเช็ด อันนี้ให้นะครับ เราก็ใช้เสร็จก็ทำความสะอาดปกติได้เลยนะครับ ส่วนนี้นะครับ เมื่อกี้ผมลองตัดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นแบบ ขุยๆหยักๆ ก็ถ้าตะไบก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรามาใช้ของตัว Xiaomi นะครับ นี่ครับ ราคาก็แพงขึ้นมานิดนึงนะครับ ผิววัสดุอุปกรณ์เนี่ย พอๆกันเลยนะครับ แต่แค่ ของ Xiaomi เนี่ย มันจะดูเป็นสีด้านนะครับ นี่ครับ Xiaomi เป็นด้านนะครับ ก็ดูสวยดีนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับ ขออนุญาตลองตัดนะครับ ขอบที่ตัดนะครับ มันจะคมกว่านิ้วโป้งนะครับ ผมจะไม่รู้จะโฟกัสยังไงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ขอบมันจะคมกว่านะครับ อันนี้ที่มันแหลมๆนิ้วชี้เพราะว่าผมยังตัดไม่หมดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ขอบ อันนี้ยังไม่ได้ตะไบทั้งสองเล็บเลยนะครับ ก็ ขอบคมกว่านะครับ ถ้าเป็นตาเปล่าเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับ ว่านิ้วชี้ขอบจะคมกว่านิ้วโป้งอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วนอันอื่นนะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผมว่าคุณภาพมันก็ดีกว่าไอ้พวกนี้แน่นอนนะครับนี่ครับ แต่ว่ากรรไกรตัดเล็บอันนี้ไม่มีตะไบมานะครับ เพราะว่าตะไบเขาให้เป็นอันนี้มาแล้วนะครับ ผม ก็จะไม่มีตะไบมาให้นะครับเนี่ยพอเสร็จใส่กล่องแล้วก็ปิด แต่นี้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ว่าตัวนี้มันมีสีดำไหมครับ สีขาวผมกลัวตรงที่ใช้ไปนานๆแล้วมันจะ ดำนิดนึงนะครับ ผมว่ามันน่าจะ นั่นแหละครับ แต่ถ้าทำความสะอาดก็ น่าจะอยู่ได้ระยะหนึ่งเลยนะครับนะครับ ตรงนี้จะเป็นโลโก้ Xiaomi นะครับ ตรงกลางนะครับนะครับ เป็นโลโก้ Xiaomi ตรงกลางนะครับ อันนี้มันติดฟิล์มอยู่นะครับ ผมยังไม่ได้แกะออกนะครับ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ ไม่อยากแกะออกนะครับ ใช้เสร็จตอนนี้เห่อๆใหม่ก็เก็บใส่กล่องนะครับ ครับผมรีวิวกรรไกรตัดเล็บก็มีเท่านี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะถ่ายยาวไปทำไมนะครับ อันนี้แค่มาแนะนำนะครับว่า มันใช้แล้วมันดีกว่าพวกตามตลาดนัดนะครับ แถมมีกล่องมีอะไรเก็บมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นของอย่างนี้เราก็ไม่มีอะไรไม่มีที่เก็บมาให้นะครับ อาจจะต้องหากล่องใส่เองอะไรใส่เองนะครับ ส่วนนี้ก็มีมาครบเลยนะครับ 5 ชิ้นตกชิ้นละ35นี่ไม่รวมกล่องนะครับ ถ้ารวมกล่องด้วยก็ อาจจะเฉลี่ยไม่ถึงชิ้นละเฉลี่ยก็ไม่ถึงชิ้นละ35แล้วครับผม ครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ถ้ามันมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วลิงก์สั่งซื้อผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ